สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบิงโกนะคะ เช้านี้เดี๋ยววันนี้บิงโกจะมาสาธิตนะคะ สำหรับใครที่จะปลูกผักไซส์มินิไว้ทานเองขนาดเล็กๆ 1-2 กล่องในตัวบ้านนะคะ เราก็จะเพาะเราไม่จำเป็นต้องเพาะถาดใหญ่ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเพาะแค่ 12-13 ต้น เราก็นำฟองน้ำค่ะ มาใส่ภาชนะกล่องไซส์ขนาดนี้นะคะสำหรับใส่น้ำได้ท่วมถึงฟองน้ำเสร็จแล้วเราก็นวดฟองน้ำค่ะ นวดเหมือนเราปลูกในถาดใหญ่นะคะ นวดเหมือนเดิมนะคะ นวดให้ฟองน้ำอุ้มน้ำนะคะ อันนี้คือบิงโกนวดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ นวดไว้อย่างนี้นะคะ นวดไว้อย่างนี้นะคะ ให้ฟองน้ำเราอุ้มน้ำเหมือนที่เราปลูกเห็นไหมคะ ฟองน้ำเราจะเปลี่ยนสี อันนี้เป็นฟองน้ำที่เก็บไว้นานแล้วนะคะ มันจะออกสีเหลืองนิดนึงนะคะ สีอะไรก็ใช้ได้นะคะ ฟองน้ำอันนี้ก็เป็น ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะลองสัก12ต้นนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดที่เพาะแล้วงอกแล้วนะคะ เราก็นำเมล็ดมาลงนะคะ คีบเมล็ดนะคะ มาลงในนี้นะคะ12ช่องนะคะนะคะ เราก็ลงเลยแค่10เราจะปลูกแค่12ต้น เราก็ดึงฟองน้ำมาแค่12ต้น แล้วก็เพาะเม็ดแค่12เม็ดได้นะคะ
คุณมดไม่อยู่
นี่นะคะ เราก็ลงแบบนี้นะคะ
ไม่รู้อยากจะหาเรื่องคุยไปขอเขาว่าไม่รู้ก็ทำไฟเคยต่อ
นะคะ เราจะเพาะแค่นี้เราก็ลงแค่นี้ได้นะคะ
ไฟมันยาว
ไม่ว่าจะเพาะกี่ต้นเราก็สามารถดึงฟองน้ำนะ
แต่เขาบอกว่า
มาให้พอเพียงกับเมล็ดที่เราเพาะแล้วงอกได้นะคะ
ก็เรื่องทำสีเนี่ย ไฟเนี่ยแต่ผมจะไปทำแจ้งก่อน เปลี่ยนไฟ
นะคะ
เดี๋ยว
นะคะ
ไฟ ไฟ
นี่คือเป็นเมล็ดที่เราเพาะ โดยการบ่มในกล่องกระดาษทิชชู่ให้งอกแบบนี้นะคะ เราก็จะมาลงนะคะ เช่นตัวนี้ก็คือ12ต้นนะคะ
ไม่
เราก็เพาะ12 ช่อง
มัน ไม่ต้องเปลี่ยนไฟ แต่ไม่ใช่แต่ทำสี เขาบอกว่าช่วยยกแล้ว
อย่างนี้นะคะ
ตัดเขาบอกว่า
เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมใช้เวลาในการเพาะไม่เกิน3นาทีนะคะทุกคน เนี่ยที่บิงโกทำเสร็จนวดด้วยเพาะด้วยนะคะ12ต้นเสร็จแล้วนะคะ3นาทีนะคะ ไม่ถึง3เสร็จแล้วเราก็นำไปรับแสงแดดได้เลย เพราะว่าเมล็ดที่เราเพาะแล้วรากงอกนะคะ ก็ไปรับแสงแดดเช้า 1-3 วันแรก 3-4 ชั่วโมงทุกวันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มระยะเวลาในการรับแสงเพิ่มขึ้นเป็นวันละชั่วโมงไปเรื่อยๆนะคะ ในกรณีที่มีแดด แล้วก็หลังจากนี้ประมาณ 5-6 วันเริ่มมีใบแท้เราถึงจะเริ่มเติมปุ๋ยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปการเพาะไซส์มินิขนาดเล็กค่ะ